นุ้ยยื่นมือช่วยฟังแล้วซึ้งน้ำใจ นุ้ยสุจิราประทับใจมาก นุ้ยสุจิรา ยื่นมือช่วยเพื่อนแท้ เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ใครหลายคนได้ฟังแล้วต้องซึ้งใจน้ำตาไหลไม่เว้นแม้แต่นักแสดง พิธีกรสาว นุ้ยสุจิรา ที่ยังกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่หลังได้ฟังความรักดีๆมิตรภาพความเป็นเพื่อนแท้ของหมิวและทราย ในรายการ Daily Show เป็นเรื่องราวของทรายที่ฝันอยากเรียนครูและสอบติดครูที่ต่างจังหวัดแต่ต้องกลับมาเรียนในคณะที่หมิวเพื่อนสนิทเรียน เพราะอยากดูแลและช่วยเหลือหมิวเนื่องจากหมิวเป็นผู้พิการ ปัจจุบันทรายเรียนจบแล้วและทำงานที่บริษัทแห่งหนึ่งในจังหวัดปทุมธานี แต่ในใจของเธอยังคงอยากที่จะเป็นครูและกำลังหาแนวทางที่จะเรียนต่อด้านครู โดยช่วงท้ายรายการนุ้ยสุจิราเสนอมอบทุนการศึกษาให้ทราย พร้อมบอกว่าถ้าพี่ให้ทุนเรียนครูจะรับไว้ไหมคะ ซึ่งด้านทรายก็ตอบรับทันทีบอกว่าอยากได้ ทั้งนี้พิธีกรร่วมอย่างเกลือกิติยังบอกอีกว่า ไม่ใช่แค่ทุนนะ หลังจากเสร็จทุนแล้วมีโรงเรียนของนุ้ยรอรับคุณอยู่ คุณจะรับข้อเสนอนี้ไหม ทางด้านทรายก็ยิ้มกว้างพร้อมตอบว่าได้ค่ะ